วันนี้เราเนี่ยจะไปต่อใบขับขี่ค่ะทุกคน ในระหว่างที่รอเวลาเนี่ยเราก็สามารถมูได้ค่ะทุกคน
นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ นี่นะคะเป็นการรีวิวแบบพลีชีพมากนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้เตรียมตัวเลย เราแบบ แค่เราผ่านมาแล้วเราก็แบบว่า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับบีอีกแล้ว วันนี้เราเนี่ยจะไปต่อใบขับขี่ค่ะทุกคน เพราะว่าใบขับขี่ของเราเนี่ยหมดอายุแล้วนะคะ แต่หลังจากที่เราเนี่ยไปถึงขนส่งนะคะ เราก็ได้บัตรคิวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องรอเวลาค่ะ ในระหว่างที่รอเวลาเนี่ยเราก็สามารถมูได้ค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้บีจะพาทุกคนไปไหว้พระที่ไหนนะคะ ติดตามชมได้เลยจ้า
นี่เราอยู่กันที่วัดวีระโชติค่ะทุกคน ขออนุญาตเปิดแมสนิดนึงนะคะ หายใจไม่ได้ นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ อยู่ทาง ด้านนู้นนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้ เพิ่งเป็นวันหวยออกไปแล้วนะคะ1วัน เพราะฉะนั้นก็จะสงบนิดนึงนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคน ทัวร์วัดวีระโชติเลยค่ะสำหรับใครที่ ยังไม่เคยมานะคะ จะได้รู้ว่าที่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ ไปเลย
ถ้าพูดถึงวัดวีระโชตินะคะ เราก็จะต้องนึกถึงท้าวเวสสุวรรณค่ะทุกคน เพราะว่าหลายๆคนนะคะที่มาที่นี่เนี่ยก็ได้เสี่ยงโชคกันนะคะ แล้วก็ได้โชคได้ทรัพย์กันไปหลายคนเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเรามาที่นี่เนี่ย ถ้ามาใกล้ๆวันหวยออกนะคะ เราก็จะเห็นคนเยอะมากค่ะทุกคน แต่ว่าเรามาหลังหวยออกก็เลยจะคนน้อยนิดนึงค่ะ
หลังจากที่เราไหว้กันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาผ้าแดงนะคะ ไป ผูกกับ กระบองค่ะทุกคน หลังจากที่เรานะคะ ไหว้ ท้าวเวสสุวรรณเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะเข้าไปไหว้พระข้างในค่ะ ซึ่งข้างในเนี่ยงดงามมากทุกคน อันนี้อาจจะแบบว่าถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ อาจจะไม่ ได้พูดอะไรเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าต้องใช้ความเงียบค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็คือเป็นการเดินลอดใต้ฐานพระนะคะ เป็นพระประธานนะคะ ซึ่งเขาจะเวียนขวานะคะ แล้วก็ท่องอิติปิโสค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราเข้าไปไหว้ด้านในกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกที่หนึ่งนะคะที่บีอยากจะพาทุกคนไปชมนะคะ นั่นก็คือด้านหน้าเราเลยค่ะ แต่เราจะต้องเดินออกไปไกลนิดนึงนะคะ แต่ว่ามุมนี้คือสวยมากค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ เป็นการรีวิวแบบพลีชีพมากนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้เตรียมตัวเลย เราแบบ แค่เราผ่านมาแล้วเราก็แบบว่า เข้ามาไหว้เลยนะคะ ก็ มาแบบนี้เลยนะคะ สวยมากทุกคน นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเส้นทางนะคะ ที่จะเดินไปหาปู่พญานาคทางด้านนู้น นะคะ ทุกคน สวยมากอะ บีก็เพิ่งเคยแบบเดินลงมาตรงนี้ครั้งแรกนะคะ เพราะปกติอะนู่นค่ะ จะเดินผ่านน้องช้างนะคะ ไปให้อาหารช้างก่อนแล้วก็ถึงจะไปนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาคนเดียวเราก็เลยแบบไม่กล้าให้ <laughs> นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเรา ดูบรรยากาศโดยรอบค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปไหว้ปู่ศรีสุโธทางด้านนู้นเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่เราก็เดินกันข้ามสะพานมาแล้ว นะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นจุด สุดท้ายนะคะของทริปนี้แล้วแหละ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าจะให้แบบรีวิวทั้งหมดอ่ะ เราจะไม่ทันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไป ต่อใบขับขี่อีกนะคะทุกคน นะคะ โอเคค่ะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็น ปู่พญานาคค่ะ ปู่ศรีสุโธของเรานะคะ ซึ่งเขาทำออกมาได้แบบ สวยสดงดงามมากนะคะ บีอ่ะมาเจอที่นี่ มาเจอวัดนี้นะคะ ตั้งแต่ตอนที่เขากำลัง เริ่มสร้างตรงนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ จนตอนนี้คือเสร็จหมดแล้วนะคะ ตอนพอมารอบสองเนี่ยก็เป็นรูปของปู่ย่านะคะ ตั้งอยู่ซึ่ง ตอนนั้นยังไม่ได้ทาสีนะคะ เราก็ ยังไม่รู้ว่าจะออกมาแบบว่าสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็คือ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเปิดให้สักการะมานานแล้วแหละนะคะ แต่ว่าบีเพิ่งจะมีโอกาสได้มารีวิวนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรอบกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทริป สายมูของเรานะคะที่มาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ก็ ใครนะคะที่ ยังไม่เคยมาแล้วอยากจะลองมาไหว้ดูนะคะ ก็ เรียนเชิญค่ะ เพราะว่าบี มีโอกาสได้มาบ่อยๆอยู่แล้วนะคะ ก็จะชอบมาไหว้ตรงนี้ตลอดนะคะ เพราะว่ามีทั้งปู่พญานาคแล้วก็มีทั้งท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ที่ ชอบหลายๆคนเนี่ยชอบมามูชอบมาไหว้กันนะคะ แล้วก็ ตรงนี้สะดวกสบายมากนะคะ มีที่จอดรถแล้วก็มีคาเฟ่เปิดใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวคาเฟ่เปิดใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน เราจะต้องรีบไป ขนส่งค่ะบ๊ายบาย